สวัสดีจ้า กลับมาจากที่ทำงานแล้ว <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม <coughs> ยาภูมิแพ้ บ่แม่นยาภูมิแพ้ ยาแก้แพ้เกสรดอกไม้ <coughs> จะบอกว่า แม่น้อยป่วยก็จริงอยู่ แต่ว่าแม่น้อยน่ะ <coughs> ใช้ยาช่วยนะคะ ในการทำงาน <coughs> มานี่ อันนี้ยายามแลง <coughs> ยายามแลงกินเลย เพราะว่ากินข้าวมาจากหม่องเฮ็ดงานแล้ว แล้วก็ต้อง <coughs> ตอนนี้นะ เจ็บต่อมน้ำเหลือง มียาแก้อักเสบ <coughs> ซึมเศร้า 2 เม็ด น้ำมันตับปลา 2 เม็ดนะคะ แล้วก็สิเป็นภูมิแพ้เม็ดหนึ่ง แพ้เกสรดอกไม้นะคะ แพ้เกสรดอกไม้ <coughs> คอกับจมูกกับหูกับนั่นคันดัง น้ำมูกนี่ไหลปานเด็กน้อย ปานเด็กอนุบาลพี่น้อง ขอเวลาไปเอาน้ำแป๊บหนึ่ง ย่างเข้ามาลืม เบิ่งแหน่ คราวเดียวทุ่มหนึ่งล่ะ ข้อยยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่ ทุ่มหนึ่งแล้ว น้ำบ่ทันได้อาบอยู่นี่ ตอนนั้นแม่น้อยเจ็บอัน <coughs> แม่น้อยเจ็บอันริดสีดวงเนาะ มันเป็นทั้งข้างใน เป็นทั้งข้างนอก <coughs> บัดนี้แม่น้อยซื้อยามากินกับมาทานะคะ หายแล้วค่ะ เสร็จละ เสร็จละอีกตัวหนึ่ง ตัวอย่างมัน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาสอดนะคะ บ่แม่นยากิน บ่แม่นยากิน เป็นยาสอดค่ะ สำหรับริดสีดวงนะคะ อันนี้จะเป็นยาสอด อันนี้จะเป็นครีมทานะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าหายแล้วนะคะ คืออันที่มันตูนออกมาก็บ่มี ไอ้ที่มันเป็นอยู่ข้างนอกก็บ่มีนะ ตอนนี้การขับถ่ายการขี้ของแม่น้อยบ่เจ็บ บ่เจ็บรูก้น บ่เจ็บรูตูด ขี้อ่อนเหลว สะดวกสบาย อันนี้คือชุดที่ซื้อมารอบก่อนนะคะ ครีมทา อันนี้ทั้งยาสอดและครีมทาซื้อมาไว้ค่ะ เพราะว่าเวลามันเป็นแล้วเฮาสิได้ปุ๊บปั๊บได้ใช้โลด บ่แม่นว่ารอเป็นแล้วค่อยซื้อ เพราะถ้ารอเป็นแล้วค่อยซื้อนี่ก็ต้องรอเวลาอีกในการสั่งแม่นบ่ล่ะ <coughs> นี่ก็คือยาที่ซื้อไว้แล้วนะคะ สรุปก็คือ <coughs> ยี่ห้อนี้ ทั้งสอดทั้งทานะคะ หาย แม่น้อยเป็นก้อนอยู่ข้างนอกตั้งสองสามก้อนยังหายเลย ทาข้างในน่ะ มันปูด เขาจับไปจั่งซี้ตรงช่องที่ขี้มันสิออกมาน่ะ มันเป็นก้อนโคโลอยู่ ยุบเลยค่ะ <coughs> ก็เลยซื้อมาสำรองไว้นะคะ แล้วก็ จะเป็นน้ำมันตับปลาตัวนี้ที่แม่น้อยเคยรีวิวว่า <coughs> เขาให้ทดลองกินฟรีนะคะ หลังจากที่แม่น้อยกินแล้วรู้สึกว่าดี แม่น้อยก็สมัครเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกในการซื้อกินมันจะถูกลงเนาะ และตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> B12 กับ D3 ที่เขาให้ทดลองกินดู ตอนนั้นแม่น้อยเล่นเกมได้เนาะ ทดลองกินฟรี 2 เดือน อันนี้เขาก็แม่น้อยกินฟรี 2 เดือน พอกินแล้วมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้น <coughs> หนึ่งแหละ วิตามินดี มันจะมีวิตามิน D3 แล้วก็ B12 มันซ่อยเรื่องระบบประสาทนะคะ ความผ่อนคลาย แล้วก็น้ำมันตับปลาก็ซ่อยคือกัน ซ่อยในระบบประสาท ซึ่งแม่น้อยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะคะ ปกติก็กินยาซึมเศร้าอยู่แล้ว แต่ว่าเวลา <coughs> เฮากินตัวนี้เข้าไปเสริม มันเฮ็ดให้เฮาชีวิตเฮา alert ขึ้น ชีวิตเฮามีความสุขหลายขึ้นกว่าเก่านะคะ ก็เลยกิน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> มือที่สั่นๆ จำได้บ่ ตอนแม่น้อยอัดคลิป ที่แม่น้อยปวดบ่าแฮงค่ะ ความเจ็บบ่าเจ็บคอแม่น้อยน่ะ มันแฮง อันนี้แม่น้อยก็กินมาน่าจะ 2 เดือน 3 เดือนแล้วเนาะ กินควบคู่กัน มือที่สั่นๆ บ่สั่นแล้วค่ะ ที่ว่าสิเป็นสโตรกนะ ที่เป็นสั่นๆ น่ะ บ่สั่นแล้ว มือเซาสั่น สามารถจับนั่นจับนี่ได้ จากที่ว่าบ่ค่อยมีแฮงก็ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจซื้อมากินไว้ แล้วก็ส่วนคอกับบ่านี่ก็มีเจ็บอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้เจ็บ บ่ได้เจ็บแบบเจ็บจนแบบว่าบ่ให้เวลาเฮาหายใจนะคะ มันก็สิมีช่วงที่เจ็บแหน่บ่เจ็บแหน่ แต่ก็ยังมียาหมอนะคะ ก็มียาแก้เจ็บของเส้นเนี่ย ของหมอ <coughs> ไปกินประคองนะคะ ตอนที่เฮ็ดงานนะคะ แต่รู้สึกว่ากินสองโตนี่บวกกันเข้าไป รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้น มือบ่สั่นนะคะ สั่นน้อยลง แต่ยังถามว่าหายขาดเลยบ่ ยังบ่ได้หายขาด แต่ว่าสว่ามันอยู่ในระดับที่เฮาเป็นน่ะ ระดับที่ 8 ตอนนี้มันก็อยู่ประมาณเลข 4 นะคะ ที่มันดีขึ้นนะ มันอยู่ประมาณเลข 4 ประมาณนี้ ไอ้ที่เจ็บคอเลข 10 ตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณเลข 5 เลข 6 ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นตัวบำรุงเส้นประสาทอิหยังต่างๆ นำนะคะ พี่น้องต้องไปอ่านเอา แม่น้อยก็ <coughs> อ่านเอาในอินเทอร์เน็ต ก็เลยเห็นว่ามันดีก็เลยลองเอามากิน เนี่ยค่ะ แผงที่ยังแกะยังบ่ทันได้หมด แล้วก็ <coughs> มันส่งมาให้นะคะ พอเฮาสมัครเป็นสมาชิก มันก็สิส่งมาให้เรื่อยๆ แบบนี้ เฮาสมัครสมาชิกปีหนึ่งนะคะ นี่คือยาที่แม่น้อยกินสู้ชีวิตค่ะ สู้ชีวิตในช่วงทำงานนะคะ อันนี้คือยาที่ต้องกิน ก็วางไว้ตรงนี้ ยาตัวสิกินก็เอาไปวางไว้หั่น ตัวนี้ก็คือแพ็คเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวนี้มันหมดแผงแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเซตที่กินใหม่ แม่น้อยสิแพ็คไว้เลย เพราะว่ากันลืม เพราะว่ายามันหลายโตค่ะพี่น้อง ยาเบาหวาน ยาฮอร์โมน ยาไขมัน ยาซึมเศร้า แล้วก็วิตามินต่างๆ นะคะ ในนี้ นี่คือยาที่ต้องกินทุกวัน เว้าได้ง่ายๆ ว่า <coughs> กินยาสู้ชีวิตก็ว่าได้สำหรับการเฮ็ดงานรอบนี้นะคะ แต่ถามว่ารู้สึกว่ามันโอเค คันเฮาบ่มียาซอยนี่ป่านนี้ตายแล้วค่ะ เฮ็ดบ่ได้ฮอดป่านนี้ดอก จนบ่ได้เขียนสัญญาพุ้นละ <coughs> ส่วนตัวนี้เขาบอกว่ามันดี ก็เลยไปซื้อมากินดู เพราะว่ามันเมื่อยจริง แต่มันบ่หลับพี่น้อง มันเมื่อย แต่ว่าแม่น้อยเป็นคนที่นอนยาก ถ้านอนแล้วตื่นขึ้นมาก็คันฮู้เมื่อยยามกลางคืนก็คือบ่หลับ ถามว่าเฮ็ดงานเมื่อยๆ แทนที่สิหลับตายสนิท บ่เด้ คันเฮ็ดงานมันเมื่อยๆ มื้อใดเมื่อยๆ นั่นแหละแฮ่งบ่หลับ เพราะว่าร่างกายนี่อยากนอน แต่สมอง <coughs> นี่ตีพะแว่อยู่ จักเพิ่นเป็นอีหยัง ก็เลยไปเห็น ก็เลยไปสั่งมากินลองเบิ่ง ตัวนี้ผลิตอยู่ในยุโรปนะคะ สิเปิดโตอยู่ในเมืองไทย กลางเดือนนี้ บ่แม่นเปิดโตไปแล้วบ่ น่าจะเปิดโตกันอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ อยู่ในเมืองไทย เพราะแม่น้อยสั่งให้บีบีอยู่นะคะ เมืองไทยสิขาย 790 บวกค่าส่งเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองนอก อยู่สวีเดนนี่สิขาย 290 บวกค่าส่งนะคะ 290 โครน ตัวนี้มันสิผลิตอยู่ในยุโรปค่ะ เป็นวีแกน ก็คือเป็นพวกวีแกน พี่น้องฮู้จักคำว่าวีแกนอยู่เนาะ พวกผักผลไม้อะนะคะ เป็นคล้ายๆ อันหมากฝรั่ง คือเคี้ยวไปเลย เคี้ยวก่อนนอน 30 นาทีนะคะ ก่อนที่เคยอยากนอนน่ะ 30 นาที บางคนก็ 20 นาทีนี่ก็เริ่มออกฤทธิ์ บางคนก็ 30 นาทีเริ่มออกฤทธิ์เนาะค่ะ ในตัวนี้จะบ่มีสาร ในตัวนี้จะไม่มีสารยานอนหลับ มันสิมี <coughs> หลายอย่างหลายตัว แม่น้อยจะว่าจั่งใดดีเนาะ แม่น้อยต้องไปเบิ่งใน เดี๋ยวอ่านให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ คันแม่น้อยไปเบิ่งในเฟซบุ๊กมันเห็นตอนนี้ <coughs> เพราะว่าแม่น้อยสั่งจากเขาเนาะ แล้วก็สั่งจากน้องเขาให้ส่งไปให้บีบีนำ เพราะบีบีมันก็เป็นคนที่นอนยาก แฮ่งเมื่อยแฮ่งหลับยากนะคะ ก็เลยสั่งให้ลูกกินนำ เดี๋ยวแม่น้อยหาอ่านให้เด้อ <coughs> แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเขาเจ้าขายของเขาเจ้าสิโพสต์ มันหลาย เฮาต้องรีๆๆๆ หาเบิ่ง ใจเย็นเด้อ ตัวนี้มันจะ อิหยังว่าสามตัว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ใจร่มๆ เพราะว่ามาถึงก็กะว่า <coughs> เอ้ย ตายแล้วพี่น้อง มันลงคอ <coughs> น้ำมูกก็ไหลซ้ำแซะซ้ำแซะปานเด็กน้อยเด้อเดี๋ยวนี้ ห่วย เขาเจ้าขายของ เขาเจ้าก็ลงหลายอย่างเนาะ นี่ <coughs> อ่านให้ฟัง อันตัวนี้มันจะเป็นวีแกนหรือว่าวีกันเนาะ ไอเทมเด็ดสำหรับคนนอนหลับยาก ช่วยกระตุ้นให้หลับง่ายขึ้น และหลับสบายขึ้น <coughs> ลดอาการเครียดและวิตกกังวล ช่วยให้ร่างกายและสมองรู้สึกผ่อนคลาย ตื่นมาสดใสไม่ปวดหัว แล้วก็บ่งัวเงียนะคะ สามารถทานได้ทุกวัน ไม่มีสารอันตราย ไม่มีฤทธิ์กดประสาท และไม่ทำให้ติดยาเหมือนยานอนหลับ ข้อยอ่านบ่ได้ภาษาอังกฤษนะ L-theanine อิหยังสักอย่าง ช่วยส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับของเราให้ดีขึ้น แล้วก็เมลาโทนินอิหยังนี่ก็ช่วยให้กระตุ้นรู้สึกง่วง แล้วก็นอนหลับได้ง่ายขึ้น ช่วยลดความเครียดและความกังวล อย่าปล่อยให้ร่างพังเพราะนอนไม่หลับ อันนี้เป็นรสผลไม้ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะกับการรีบูตตัวเองนะคะ ช่วยส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับของเราได้อย่างดีขึ้น เมลาโทนิน อ่านออกแล้ว เมลาโทนิน ช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าง่วงและหลับได้ง่ายขึ้น เมลาโทนินคือฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมไพเนียลที่ทำหน้าที่ควบคุมวงจรการนอนหลับและการตื่นของร่างกาย โดยความมืดจะกระตุ้นหลั่งสารเมลาโทนิน ในขณะที่แสงจะยับยั้งการหลั่งเมลาโทนิน เช่น แสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ก็สิสามารถให้มันยับยั้งการผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะคะ Sleep Defy นี่ก็คือกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างขึ้นมา มีคุณภาพในการเฮ็ดให้นอนหลับ ภาวะนอนบ่หลับ วิตกกังวลก็เป็นปวดหัว ไมเกรน ความเครียดก็เกิดจากตัวนี้ ตัวนี้มันก็สิช่วยให้ลดคลายความเครียดและก็วิตกกังวลไปนำนะคะ ส่วนที่ใครอยากจะรู้ว่าคุณสมบัติมันมากมายแค่ไหนก็ไปค้นเอา บีบีค้นเอาในอินเทอร์เน็ตอยู่เมืองไทย ค้นแล้ว แต่ว่ามันไม่มีขายแม่ มันเป็นของนอก แม่ก็เลยว่า เออ น่าจะใช่ เดี๋ยวแม่ไปสั่งก่อน ก็เลยมุดหัวไปสั่ง สั่งเสร็จก็เลยว่าเมืองไทยมีบ่ เขาเลยบอกว่าจะเปิดตัวกลางเดือนนี้ ก็น่าจะอาทิตย์นี้แหละเนาะ ที่เขาจะเปิดตัวนะคะ แต่สำหรับบีบีนะ แม่สั่งให้จ่ายให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เขาสิส่งไปให้กินนะคะ อันนี้ผลิตในยุโรปนะคะ นี่สิแกะออกมาให้เบิ่ง มันเป็นรสผลไม้รวม เอ้า เล็บก็บ่มี เฮ็ดงานแล้วตัดเล็บสั้นบัดนี้ แกะบ่ได้ เดี๋ยวก่อน ใจร่มๆ เดี๋ยวจะดูให้นะว่าเม็ดหนึ่ง กล่องหนึ่งมีกี่เม็ด ลืมดูให้เนาะ เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน จำนวนมันจักเม็ด คือบ่เขียนละจักเม็ดนี่ ห่วย คือไม่มีจำนวน ฮู้แต่ว่าหมดอายุ พ.ศ. 2024 เดือน 8 มันบรรจุมากี่เม็ดล่ะคะ ทำไมค่อยหาไม่เจอ หรือว่ามันโตน้อยโพดบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เขาให้กินมื้อละสองชิ้น อย่าชะล่าใจ รู้ก่อนป้องกัน โรคร้ายจะถามหา เพียงแค่กัมมี่สองชิ้น กินสองชิ้นก่อนนอน 20 ถึง 30 นาที สิช่วยให้การหลับของเฮาดีขึ้น แล้วก็ไวขึ้น และหลับสนิทขึ้นนะคะ ตัวนี้จะมี 15 แคลอรี่เท่านั้น แล้วก็ช่วยลดความเครียด ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น บำรุงผมและเล็บ บำรุงกระดูก แล้วก็เสริมภูมิต้านทานพร้อมนะคะ คือบ่บอกจำนวนมันจักชิ้น แม่น้อยก็บ่ฮู้ว่ามันจักชิ้น ตาแม่น้อยหาแล้วมันบ่เห็นนี่ ตัวตาก็แฮ่งบอดๆ ซะ น่าสิหลายอยู่ดอกพี่น้อง น่าสิได้กิน แต่เขาบอกว่าเป็นเดือนนะพี่ อันนี้กินได้เป็นเดือนว่าซั่น จักชิ้นซ่างหัวมัน ข่อยบ่ได้นับ แต่ข่อยคิดว่ามันหลายอยู่ มันหลายแฮง กระปุกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ หอม พอเจาะแล้วคือหอมแท้นะ ข่อยสิฟาดเดี๋ยวนี้แหละ ฟาดให้เห็นต่อหน้านี่เลย กลิ่นสตรอเบอรี่ไคอยู่ ฟาดเลย กินง่าย มันเป็นเยลลี่พี่น้อง กระต่ายยาแม่น้อย กินง่าย โอเค หอม จะออกหวานนิดๆ แต่ว่าบ่เลี่ยน แต่จะมีความหนึบๆ มีความหอม เดี๋ยวแม่น้อยกินไปจัก 3-4 มื้อ เดี๋ยวสิมารายงานผลอีกเทื่อนึงเด้อ แต่สำหรับยาริดสีดวง ริดสีดวงนอก ริดสีดวงใน หาย แม่น้อยก็ว่ามันหายแล้ว มันยุบ จับไปบ่เจอหนังแล้วนะคะ แล้วก็ขี้ก็อ่อนแล้ว อิหยังก็โอเคแล้วนะ เอาละ สำหรับกำนี้สิซอยให้นอนหลับได้นี่ ผลสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมารายงานนะคะ ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ